สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้ครูน้ำก็มีกิจกรรมเกมการศึกษามาให้เด็กๆ ได้เล่นกันนะคะ โดยเกมการศึกษาของครูมีชื่อว่า เกมจับคู่ภาพเหมือนในหน่วยผลไม้ค่ะ โดยผลไม้ของครูน้ำนะคะ ก็จะมีอยู่หลากหลายชนิดเลยค่ะ เด็กๆ เห็นไหมคะว่ามีผลไม้อะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มกับผลไม้ชนิดแรกนะคะ นี่คืออะไรคะ สตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ ต่อมาเป็น กล้วยค่ะ แล้วก็อันนี้อะไรคะเด็กๆองุ่นใช่ไหมคะ ต่อมาอะไรเอ่ย มะละกอ และอย่างต่อมาคือ ลิ้นจี่ใช่ค่ะ เอ๊ะอะไรนะสีนี้ ส้มใช่ไหมคะ ต่อมาเป็น เดี๋ยวคุณครูจะอย่างนี้นะคะเด็กๆจะได้เห็นชัดเจนขึ้น แอปเปิ้ลใช่ไหมคะ ต่อมาเป็นอะไรนะ มังคุด และอย่างต่อมาคือ มะม่วง ต่อมาเป็นอะไรคะ แตงโมใช่ไหมคะ เอ๊ะแล้วอย่างต่อไปคืออะไรนะเด็กๆพอจะเดาได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ สับปะรด และอย่างสุดท้ายคืออะไรเอ่ย ที่มีขนเยอะๆ เอ๊ะอะไรนะ เงาะใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการจับคู่ภาพเหมือนกันนะคะ โดยครูก็จะมีตัวหนีบแบบนี้ค่ะ โดยตัวหนีบของครูนะคะ ก็จะมีรูปผลไม้ที่เหมือนกับในวงล้อนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันดูดีกว่าว่า ภาพที่อยู่ในตัวหนีบจะเหมือนภาพไหนในวงล้อกันนะ ตัวหนีบตัวแรกนะคะ รูปอะไรเอ่ย เด็กพอจะรู้ไหมคะ มะละกอใช่ไหมคะมะละกอแล้วควรที่จะไปหนีบอยู่ตรงไหนของวงล้อคะภาพไหนเอ่ยเหมือนภาพไหนนะภาพนี้ไหมคะ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ หรือว่าเป็นภาพนี้ ถูกต้องถ้าเกิดเป็นภาพนี้ก็ หนีบลงไปเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ต่อมาเป็นภาพอะไรนะ ภาพส้มใช่ไหมคะ เด็กๆดูซิว่าเหมือนกับภาพไหนในวงล้อของเรานะ ภาพไหนนะ ภาพนี้ใช่ไหมคะเด็กๆก็หนีบลงไปอย่างนี้เลยค่ะ ต่อมาเป็น แตงโม แตงโมอยู่ไหนนะ นี่อยู่ตรงนี้ หนีบลงไปเลยค่ะ ต่อมาเป็นรูปนี้ ช่วยครูน้ำหาหน่อยสิคะว่า ภาพนี้อยู่ตรงไหน ภาพเงาะของเราอยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ไหนนะ เจอแล้วใช่ไหมคะ นี่เลย ต่อมาเป็นภาพอะไรเอ่ย ภาพมะม่วง เอ๊ะอยู่ตรงไหนนะคะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ ต่อมาเป็นภาพนี้ ภาพอะไรคะเด็กๆ สับปะรดเก่งมากเลยค่ะ เอ๊ะอยู่ตรงไหนนะสับปะรดของเรา เจอแล้วใช่ไหมคะ ลงไปเลยค่ะ ต่อมาเป็น ลิ้นจี่ ลิ้นจี่อยู่ตรงไหนนะ นี่ ไปเลยค่ะ มาเป็นอะไรนะ แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลอยู่ตรงไหนคะ เจอแล้ว ไปเลย ต่อมาเป็นภาพอะไรคะเด็กๆ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่อยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะเด็กก็ นี่เลยค่ะ ต่อมาเป็นอะไรเอ่ย กล้วย กล้วยอยู่ตรงไหนนะคะ เด็กๆช่วยครูน้ำหาหน่อยค่ะ อันนี้หรือเปล่า ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ เจอแล้วอยู่ตรงนี้นี่เอง กล้วยของเรา เหลืออีกกี่อย่างคะเนี่ย ที่ยังไม่มีตัวหนีบมาหนีบ สองอย่างใช่ไหมคะ ก็จะเป็นอะไรเอ่ย มังคุด มาช่วยครูน้ำหาหน่อยสิว่าภาพไหนเป็นภาพของมังคุดคะ ภาพนี้ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ แล้วก็หยิบเลยค่ะ และภาพสุดท้ายคือ อะไรคะ องุ่น เดี๋ยวภาพสุดท้ายเราก็หยิบเลย นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูน้ำก็ขอจบการเล่นเกมเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ